ไหนดูซิเนื้อเรื่องย่อนะครับ เป็นโพลานะ อ๋อ ไม่ใช่ชมรมภาพยนตร์เว้ย มันคือ ผู้กำกับมีชื่อนะครับ ของฝั่งบริเตเนียนะครับ คือพูดง่ายๆแบบผู้กำกับระดับฮอลลีวูดอะไรเงี้ย เขาจะมาขอถ่ายทำในโรงเรียนแอฟฟอร์ด ทีนี้เนี่ยมิเลก็เลยเล่าว่าเนี่ยจะมีผู้กำกับ ที่มีชื่อเสียงนะ จะมาขอถ่าย location ในโรงเรียนแอฟฟอร์ด แล้วเขาก็เลือกไปแล้วว่านักแสดงเป็นใครก็คือเชอรี่กับคาเรนนั่นเอง เขาเลยจะขอตัวนักศึกษามา แสดงละครให้หน่อยอะไรแบบเนี้ย มาช่วยแสดงให้หน่อย อาจจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเดือน6นั่นแหละ เกี่ยวกับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรเงี้ย ทีเนี้ยไอตัวลูรุชเนี่ยมันก็เตรียมแผนไว้ว่า การเผื่อไว้ก่อน เผื่อนานาลี่โดน เอาไปเล่นละครด้วยอะไรเงี้ย หรือว่าเอาไปเล่นโฆษณา เขาก็เลยบอกให้มาริโอไปคุ้มกันให้คุ้มกันนานาลี่ให้หน่อยอะไรเงี้ย ส่วนตัวลูรุชก็จะไปกำชับนานาลี่อีกทีกับคุณเซโยโกะ แต่สุดท้ายก็อย่างที่รู้กันในเนื้อเรื่องย่อนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นชมรมภาพยนตร์เว้ย เพราะว่าเราต้องคิดอะไรใกล้ตัวก่อนนึกออกไหม แต่ พอผมไปอ่านเนื้อเรื่องย่อใหม่ อ๋อ นี่เราเข้าใจผิดหรอกเหรอ เราเข้าใจว่าเป็นชมรมภาพยนตร์ ก็คิดอยู่นะ ถ้าเกิดเป็นชมรมภาพยนตร์ในแอนิเมชัน เป็นกลุ่มนั้นน่ะ เจมิเลแกจะยอมได้ขนาดนี้เหรอ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะ ก็จะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย ทีนี้เนี่ยเผื่อหลายคนสงสัยว่าทำไมตัวลูรุชเนี่ยถึงได้กำชับนานาลี่ เขาไม่อยากให้ตัวนานาลี่ออกทีวี เรื่องของเรื่อง ก็ คล้ายๆกับเหตุผลเดียวตอนงานเทศกาลโรงเรียนแหละ ก็คือ ตัวของลูรุชกับนานาลี่ออกทางทีวีไม่ได้ ไม่งั้นมันจะ แพร่ภาพไปใช่ไหม พอแพร่ปั๊บพอทีวีมันฉาย แล้วเห็นตัวลูรุชกับนานาลี่มีชีวิตอยู่ทั้งที่ฝั่งวิทเนียเขาประกาศแล้วว่าตัวลูรุชกับ ไอ้นานาลี่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ถ้าเกิดเป็นเนื้อเรื่องตอนภาค R1 นะ อันนี้ยังเป็นเนื้อเรื่องในช่วง R1 อยู่นะ เพราะว่า นานาลี่ยังอยู่ที่โรงเรียนนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันน่ะ อย่างที่รู้กันน่ะ ใน Rose Zero Hen น่ะ อุ้ย เรายัง spoil ไม่ได้เนาะ โอเค เจ้าสาวที่ชิงหนีไปนะครับ ชื่ออีเวนต์สั้นๆแค่นี้แหละ ถ้าเกิดเอายาวกว่านี้ก็ไปดูที่ผมเคยทำ
ああ、来た来た。
ข่าวแพทอีเวนต์นะครับ
アッシュフォード学園での映画撮影が始まっちゃうよ。
นี่คือตัวเชอรี่ในชุดเจ้าบ่าวเหรอ
そうだ、
เท่อยู่นะ
私ね、
เท่อยู่
監督に頼まれて花婿役をやることになっちゃった。
โอเค เดี๋ยวขอ แนะนำตัวเองตามพิธีก่อนแล้วกัน สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ พวกผม Poon Siemen อีกเช่นเคยกับในเกม โค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story ในอีเวนต์ของเจ้าสาวนะครับ ก็เข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับ ก็เป็นเดือนของเจ้าสาวนะ เพื่อหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าเจ้าสาวเดือน6ใช่ไหม ก็เลยเป็นที่มาของอีเวนต์นี้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสรุปใหม่ให้ฟัง สรุปคือ มีผู้กำกับระดับฮอลลีวูดมาขอถ่ายทำที่โรงเรียนเอฟฟอร์ดเว้ย และทีเนี้ยเขา อยากได้โรงเรียนเอฟฟอร์ดเนี่ยเป็นสถานที่ถ่ายทำใช่ไหม แล้วเขาก็ถูกใจตัวเชอรี่กับคาเรนแบบ ตรงสเปคเลย อยากได้มาเป็น เอาไว้ถ่ายโฆษณาอะไรแบบเนี้ย น่าจะเป็นโฆษณามั้งคิดว่าน่าจะเป็นโฆษณาไม่ก็ cutscene ในละครอะไรเงี้ย แต่เต็มที่ก็คงจะเป็นโฆษณานะครับ เพราะว่ามันมีคำว่า AD ด้วยนะฮะ โอเค ทีนี้เนี่ยผมขออธิบายแคมเปญอีเวนต์นิดหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยก็จะมี login bonus รายวันนะครับ ที่จะแจกของอีเวนต์อย่างช่อดอกไม้เจ้าสาวนะครับ ก็จะเป็นช่องานแต่งที่ผมเคยพูดให้ฟังนั่นแหละ มีทั้งหมด 200 ชิ้น แจกวันละ 20 ชิ้นนะครับ หรือ 20 ช่อ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในเกมผมขอเรียกชิ้นแล้วกันเพื่อความสะดวกนะ โอเค ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าไอช่อดอกไม้เนี่ย มันเอาไว้แลกตัวของคาเรน แล้วก็ตัวของ shop ในอีเวนต์ shop ต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้าง ไป ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงของผมนิดนึง เพราะว่าผมเป็นหวัดอยู่นะฮะ ไปลุยน้ำฝนอยู่บ่อยๆช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูกล่องขวัญกัน ทุกครั้งที่ปิดเซิร์ฟปรับปรุงเนี่ย เราจะได้พิซซ่า ชิ้นเล็กๆ1ชิ้นทุกครั้งนะฮะ แล้วก็จะมี ตั๋วที่เอาไว้ลงด่านแบบ skip farm อันนี้ผมจะได้จากการสุ่มตู้กาชาคราวที่แล้วที่มันหมดช่วงกิจกรรมไปก็ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเนี่ย ผมสุ่มตู้เนื้อเรื่องไปรอบหนึ่งไงกันเซียนนะครับ ก็เลยได้มา10ใบนะครับ โอเค รับมาให้หมดแล้วกัน ทีนี้เนี่ย
さすがだね。君なら達成できると思っていたよ。
ใน แคมเปญมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเอา เดี๋ยวเรามาดูภารกิจก่อนไหมหรือว่าเราไปดู เนื้อเรื่องกันเราไปดูนี่ดีกว่า เราไปดู อีเวนต์ก่อน อีเวนต์เนี่ยเวลาเราจะเข้ามาเราไปที่ quest นะแล้วก็มาที่ ตรงไอคอนที่เป็นคาเรนเจ้าสาวตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปนะ
撮影が終わったら衣装を返さなきゃ。それにしても綺麗なドレスね。着替えるのがもったいないかも。ちょっとだけね。
โอเคเดี๋ยวเราเข้า มาดูว่ามีอะไรมากันบ้างครับสิ่งที่ต่างจากทุกทีที่ผ่านมาก็คือ ด่าน battle ครับด่าน battle เนี่ยในครั้งนี้จะมีแค่3ด่านเท่านั้นปกติมันจะมีทั้งหมด6ด่านด่านละ100เพชรใช่ไหมแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมีแค่3ด่าน ด่านละ200เพชร ก็600เพชรเหมือนเดิมแต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราเล่นจบไวขึ้น เพราะว่าปกติแล้วเวลาเล่นแต่ละด่านเนี่ยมันจะเริ่มทวีความยากใช่ไหม อันนี้มีแค่3ด่านก็เรียกได้ว่าคนเล่นมือใหม่ก็พอจะเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับส่วน story phase นั้นมีทั้งหมด7 phase นะครับ phase ละ50เพชร ก็รวมเพชรทั้งหมดเลยนะก็จะมีทั้งหมด950เพชร จากการเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็ผ่านด่าน battle นะครับ แล้วทีนี้ mission นะฮะเดี๋ยวเราพาไปดู mission นิดหนึ่งนะครับ mission เนี่ยจะมีทั้งหมดอย่างดังนี้เลยครับก็คือเก็บดาวให้ครบเราก็จะได้จี้ทั้งหมดกี่อันวะอ๋อมีจี้4ดาว3อันนะ แล้วก็ เล่นเนื้อเรื่องให้ครบก็จะได้ แล้วก็เล่นเนื้อเรื่องให้ครบนั่นแหละเล่นเนื้อก็คืออ่านเนื้อเรื่องไอ้7 phase ก็จะได้เพชรทั้งหมด 1,000 เพชรนะครับ แล้วก็เล่นด่าน Expedition Normal แล้วก็ Hard แล้วก็จะมีของ Esta นะครับ ซึ่ง Esta เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นอีกวันนึงนะอันนี้ผมเล่นครบหมดแล้วนะครับก็จะขอรับให้หมดเลยแล้วกันนะโอเค ทีนี้ต่อมาจะเป็น
撮影が終わったら衣装を返さなきゃ。
shop เนาะ shop เราไปดูทางนี้ได้นะครับ เราก็ไปดู shop กัน
それに。
ทีนี้เนี่ย shop มีอะไรบ้างที่แน่ๆคือมีตัวแจกอย่างคาเรนให้แลกครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าคาเรนตัวนี้ดีไหม ขึ้นชื่อว่าตัวแจกยังไงก็ต้องมีไว้ก่อนครับ เก่งไม่เก่งค่อยว่ากัน แต่เท่าที่ดูคือเป็น King type เนาะก็เป็นตัวสนับสนุนนะครับเป็นตัว buff เป็นตัว debuff อะไรก็ว่าไปแต่ว่าเท่าที่ดู skill ก็ถือว่า เป็นตัวสนับสนุนนะครับ status ผมไม่ค่อยแคร์อยู่แล้วสาย King ส่วนใหญ่มัน ลงมาก็แค่แจก buff แล้วก็ รีบออกจากสนามมีแค่นั้นเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ที่1กัน skill ที่ 1 ลงมามีผลทันที ทำการแจก buff ให้เพื่อน1คน เพิ่มจำนวนบล็อก บวก1นะครับ แล้วก็ รวมถึงแจก buff ลดความเสียหายที่ได้รับ 0.7 เท่า อันนี้ก็ถือว่าดีนะ กี่วิ 25 วิ โอเค 25 วิ ถือว่าดีนะ ก็เหมือนเราไปเสริมตัวแท้งให้มันแท้งหนัก แท้งดีขึ้นน่ะ จากปกติบล็อกประมาณ 4 เป็น 5 เงี้ย แล้วก็ ลดความเสียหายอีก ก็จะถึกขึ้นไปอีกนะครับ ถือว่าดีอยู่ เอามาเล่นโรงเรียนแอฟฟอร์ดได้อยู่นะ เพราะว่าโรงเรียนแอฟฟอร์ดตัวถึกๆ ก็มีเยอะนะครับ มีรีวาว มีรีวาวใช่ไหม แล้วก็มีลูรุสไวเดย์อะไรเงี้ย ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง โอเค skill 2นะครับ อันนี้เป็น skill ลดระยะเวลา cooldown ให้ตัวเองนะครับ 38.8% ก็ น่าจะประมาณ 15 วิมาน่าจะประมาณ 15 วิ 20 วิมั้ง ในการลงใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแจกที่ ไม่มี skill ลดค่า cost ให้กับตัวอีเวนต์เนาะ อันนี้ผมเข้าใจได้ว่าทำไมไม่มี skill ลดค่า cost สำหรับตัวอีเวนต์นะ เพราะว่าตัวของคาเรนที่อยู่ในกลุ่ม Effort อ่ะ คือโรงเรียน Effort ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่ผมอธิบายกลุ่มไปแล้วอ่ะ คือข้อดีของกลุ่มโรงเรียน Effort มันลดค่า cost เยอะเยอะอยู่แล้วเว้ย เพราะงั้นถ้าเกิดจะเอา skill มาลดค่า cost อีกอ่ะ ไม่ต้องเสียค่า cost เลยอ่ะ บอกตรงๆ <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเค เดี๋ยวผมแลกไว้แล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะเอาไปฟาร์มบอลหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็คงจะแลกของพวก อันเนี้ยแลกแน่ๆหิน Nightmare นะครับ แล้วก็ อาจจะแลกไอ้พวกไอ้กระดานหมากรุกอะไรพวกเนี้ยเอาไว้อัพพวกนักบินขั้น10ขั้น15อะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ
撮影が終わったら衣装を返す。
โอเคเดี๋ยวเข้าสู่ไฮไลท์เลยไหม เข้าสู่ไฮไลท์อย่างตู้กาชา เดี๋ยวตาพาไว้ที่ตู้กาชาเลยไป โอเค เราอยู่ที่ตู้กาชาของ อีเวนต์เจ้าสาวแล้วนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวเชอรี่เจ้าบ่าวนะครับ เป็นนักบินประเภทลูกไทยนะครับ หรือก็คือ นักบินประเภทป้องกันนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเลือด ข้อความเข้าขออภัย โอเค เดี๋ยวขอ พูดนิดหนึ่งนะครับว่า ไอตัวนักบินที่โชว์ status อยู่เนี่ย จากเมื่อก่อนน่ะมันจะโชว์แค่ขั้น 9 ใช่ไหม แต่ว่าใน patch ปัจจุบันหรือว่าในแคมเปญ1ปีที่ผ่านมา เขาจะโชว์ status ที่เป็นขั้น 15 แล้วนะครับ ก็เลยจะมีจำนวนเลือดเยอะกว่าที่เห็นนะครับ ก็คือ มีเลือดถึง 9,500 นะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหเลือดเยอะมากนะสำหรับตัวแท้ง แล้วมีค่า defense 900 เนี่ยเกือบ 1,000 ก็ถือว่า ถึกมาก ถือว่าถึกมากเลยนะ เพราะว่าตัว defense ที่เยอะสุดก็น่าจะเป็นคาเรนในชุดไปเวทมั้ง หรือไม่ก็ C2 กาเวนเดี๋ยวค่อยไปดูสถิติแล้วกันจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวป้องกันเนี่ยเขาจะดูที่เลือดกับ defense ครับ เพราะว่าเรื่องความเสียหายเนี่ยมันอยู่ที่หุ่น ถ้าเกิดไปขับหุ่นที่มี damage ฟิตตายตัวก็ สามารถเอามาสู้ได้อะไรแบบนี้ ทีนี้ตัวของเชอรี่เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มโรงเรียน Effort แน่นอนอยู่แล้ว1กลุ่ม แล้วก็ตัวของอีเวนต์1กลุ่มนะครับ โอเคเรามาดู skill กัน skill ที่1เนี่ยคือทุกครั้งที่ รับความเสียหายครับ หรือรับการโจมตีนะครับ จะมีโอกาส heal ให้เพื่อนทุกคนรวมถึงตัวเองด้วย 30% ก็เอาง่ายๆคือปกติแล้วอะเวลาตีมามันจะมีโอกาส heal ให้ตัวเอง 30 ใช่ไหม ของนักบินทั่วไปนะ แต่ว่าตัวเชอรี่จะโกงกว่านั้นคือ มันจะ heal ให้ทุกคนเลยในสนาม 30% ก็ถือว่าเป็นตัว heal ที่แปลกดี แต่เป็นตัวแท้งนะเป็นตัวแท้ง ทีนี้เนี่ยมันมีเพิ่มเติมมาครับ ก็คือ และจะ heal เพิ่มอีก 30% ให้กับทุกคนที่อยู่ในระยะ skill Nightmare Flame ของตัวเชอรี่ อันนี้เผื่ออะไรคนอาจจะงงว่าระยะ skill คืออะไร ก็ระยะทำให้ตายครับ สมมุติว่าเราขับกาเวนเงี้ย แล้วไอ้ตัวกาเวนเนี่ยมันเป็นถ้าไม่ตายรอบตัวเงี้ย มันก็จะทำการ heal ให้กับคนที่อยู่ในระยะถ้าไม่ตายของกาเวนนั่นแหละ อันนี้คือผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ขับหุ่นมอเตสก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือ มันจะทำการ heal ให้คนอื่นก่อน แล้วก็ค่อย heal ให้ตัวเองนะครับ มันไม่ได้ heal ให้ทุกคนนะ ไอ้ 30% อย่างหลัง เพราะงั้นผมคิดว่า มันก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง เอาจริงๆแค่ heal 30% ที่ว่า heal ให้ทุกคน ครั้งแรกเนี่ยถือว่า OP แล้วนะ ได้อีก 30% นี่ถือว่าเป็นตัวแทงที่ถึกมากนะครับ โอเค skill 2นี่คือทำการลดค่า cost ให้ตัวเอง 5 แต้มนะครับ 5 แต้มนะ แล้วก็ ลดค่าคอร์สให้นักบินเพศหญิงอีก 2 แต้ม ก็เท่ากับว่าตัวเชอรี่นั้นลดค่าคอร์สสูงสุด 7 แต้มนั่นเองนะครับ ก็คือมี 5 แต้มของตัวเองใช่ไหม แล้วก็มี 2 แต้มของนักบินเพศหญิง ซึ่งตัวเชอรี่เป็นนักบินเพศหญิงนะครับ ก็เอาง่ายๆคือเป็นตัวแท้งที่ใช้ค่าคอร์สน้อยที่สุดในเกม ก็เอาง่ายๆเนี่ย ตอนแรกมี 8 ใช่ไหม ซึ่งพอเข้าด่านปุ๊บก็จะเป็นบวก 1 แล้วก็เอาไปขับหุ่นแพงๆได้สบายชิวๆ แล้วยิ่งโรงเรียนแอฟฟอร์ดเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ลดค่าคอร์สหนักอยู่แล้วอ่ะ ลดอีก 5 แต้มนะครับ โหเรียกได้ว่า ชิวๆเลยงานนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าใครไม่มี C2 กาเวนก็เอามาใช้แค่แทนกันได้นะ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง แต่ว่าผมไม่มีนะ C2 กาเวน ถ้าได้เชอรี่ก็ดีครับ แต่ว่า คนที่ผมเล็งไว้อะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวของ นานาลี่นั่นเองนะครับ ตัวของนานาลี่เนี่ยเป็นนักบินประเภท Knight Type นะครับ หรือก็คือ ประเภทจู่โจมนะครับ ซึ่งตัวนานาลี่นั้นอยู่ทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือกลุ่มโรงเรียนแอฟฟอร์ดนะครับไงอยู่แล้วเป็นนักเรียนแอฟฟอร์ดนะครับ อย่างที่ 2 คือกลุ่มของ ราชวงศ์บริทาเนีย ซึ่งในแคมเปญ1ปีที่ผ่านมา เขาได้ทำการอัปเดตให้ตัวลูลุชกับนานาลี่ทุกร่างเนี่ยอยู่ในกลุ่มราชวงศ์บริทาเนียครับ เป็นกลุ่มใหม่นะ ก็ถือว่ากลุ่มราชวงศ์เนี่ยยังเป็นกลุ่มน้องใหม่ที่ ยังขาดองค์ประกอบหลายอย่าง อย่างเช่นตัวเร่งคอสอย่างนานาลี่นั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัวของอีเวนต์นะครับ โอเค เอาใหม่ เราพูดถึงไหนแล้ว โอเค Knight Type นะ ทีนี้ ตัวของ Knight Type ส่วนใหญ่ผมจะไม่แนะนำให้ ดู status เท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ดู status โดยรวมนะ ตัวนานาลี่จะถนัดระยะไกลนะครับ ก็ให้แนะนำขับหุ่นระยะไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่คิดจะเอามาแบบยังไงนะ เอามาแบบไม่ได้เอามาบู๊อยู่แล้วอ่ะ ก็แค่ขับหุ่นกัสโกสีแดงก็ได้ แต่โดยส่วนตัวถ้าเกิดจะให้มีประสิทธิภาพเนี่ย ขับหุ่นระยะไกลราคาถูกก็ได้ครับ อาจจะเป็นหุ่น แซกบูก็ได้นะหุ่นแซกบูก็ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill แรกกัน skill แรกลงมามีผลทันทีทำการแจกค่า cost 25 แต้ม แล้วก็ทำการ แจกเกรดให้เพื่อน1คน 100% รวมถึงเพิ่มความแรง skill ทำให้ตายของหุ่นยนต์ อีก 50% 20 วินาที สรุปคือตัวนานาลี่นั้นมี skill แจกเกจ 100% แล้วก็เพิ่ม damage อีก 50% ให้เพื่อน1คน 20 วินาที แต่ที่สำคัญคือมีแจกค่าคอร์สอีก 25 แต้มนะครับ ก็ถือว่าตัวนานาลี่นั้นเป็นตัวที่น่าใช้งานอีกคนหนึ่งเอามาใช้งานแทนเจเรเมียได้เลยนะ แต่ว่า ต้องดูว่าเราจะเอามาทำแบบไหน อย่างที่บอกไป ถ้าเอามาแค่แจกเกจแล้วก็แจกแต้มขับหุ่นกัสโคก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดจะเอามาสู้ด้วย ขับหุ่นแซบบูได้ หรือหุ่นที่ จะมีมาในอนาคตก็ว่ากันไปนะครับ โอเค skill ที่2 skill ที่2เนี่ยคือจะทำการลดระยะเวลา cooldown ให้ทั้งทีม 38.8% นะครับ รวมถึงเพิ่ม Max HP หลอดเลือดให้ยาวขึ้นอีก 10% ให้ทั้งทีมด้วย โอ้ขออภัย โอเค ขออภัยนะทุกคน พอดีกินยามันก็จะอาการประมาณนี้ skill 2เนี่ยดีนะ เพิ่มหลอดเลือด แล้วก็ลดระยะเวลา cooldown ให้เพื่อน 38.8% อันนี้ถือว่าเยอะสุดในบรรดาที่ลดให้ทั้งทีมนะ ปกติแล้วลดให้ทั้งทีมจะประมาณ 20% เต็มที่เลย ที่ผ่านมา นี่ตัวนานาลี่เป็นตัวแรกที่ลดให้เยอะสุดนะครับ โดยส่วนตัวคืออยากได้นานาลี่มากกว่านะครับ คืออย่างที่บอกไปว่า ผมอะส่วนมากจะเล็ง King Type หรือไม่ก็ Queen Type แต่ว่าในระยะหลังเนี่ยตัวเร่งคอร์สหรือตัวที่มันแจกคอร์สได้อะมันจะมีประโยชน์ใน challenge เฉพาะกลุ่มครับ อย่างเช่นตัวนานาลี่อ่ะ เราสามารถเอามาเล่นในกลุ่มแอฟฟอร์ดก็ได้ หรือว่าเรามาเล่นในกลุ่มราชวงศ์บริทาเนียน้องใหม่ก็ได้ ถ้าเกิดใครได้ดูที่ผมเล่น challenge ราชวงศ์บริทาเนีย คือจริงๆผมลงตัวเต็มไว้ในกลุ่มนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ผมทำคลิปในข่าวแพทอีเวนต์อ่ะ อันนั้นคือผมตัดต่อแบบให้เข้าใจง่ายๆว่ามันเล่นยากนะครับ ถ้าไม่มีตัวเร่งคอร์สหรือว่าตัวที่แจกคอร์สได้เนี่ยคือแทบจะเล่นลำบากมาก โอเค เอาเป็นว่าไม่พูด นอกเรื่องนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่การสุ่มกาชานะครับ ไป โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากสุ่มตู้ฟรีก่อน นี่ผมดองไว้เป็นเคล็บนะ ถ้าได้4ดาวฟรีตามเนื้อเรื่องก็โอเค เพราะที่ผ่านมาก็ได้ โอเค ไม่ใช่นะครับ
これでチェックだ。
ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราตั้งกฎนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าผมอยากดองเพชรไว้ตู้อื่นๆบ้าง ไหนจะมีฉลองครบรอบเกม 1.5 ปีที่จะมาเดือน 11 เนาะ ก็ ไอเรื่องอนาคตอะยังไงก็ได้ แต่ในปัจจุบันต้องเอาไว้ได้นานาลี่ก่อนนะครับ ข้อความมาบ่อยจังวะ <laughs> ไม่เป็นไร โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสุ่มสัก1หรือ2โลนะครับ ก็คือสุ่ม 20 ครั้ง 20 สเกลนั่นแหละ โอเค มา ไปเลยดีกว่า ไป สีทองนะฮะ
条件は全てクリアされた。
เกลือ น่าจะเกลือนะ แต่ขอตัว3ดาวเยอะๆก็ดีอ่ะ จะได้เป็นเศษ โควิดนะฮะ ซึกิยามะ โอ้ มินามิ อิโนอุเอะ อันนี้คือโลมากเลยนะ เป็น
共に進みます。
โอเคได้หุ่นมาก็เอามาย่อยได้ครับ
私は。
เอามาย่อยเป็นคิ้ว ใครเจเรเมียเหรอ
お分かりですか？
ว่าแล้ว โอเค เกลือตามระเบียบนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน มา ก็สุ่มครั้งแรกไม่ใช่ได้ง่ายนะครับ เอาจริงๆลุ้นหลุดเลทก็ได้นะ ผมไม่ได้แคร์ว่าจะได้ตัว limit สักเท่าไหร่นะ 3ดาวอีกแล้ว มีตัวลุกด้วยนะฮะ โอ้ 3ดาวเว้ย อุ้ย
すでにチェックメイトだ。
ตัวอีเวนต์เปล่า นานาลี่ เดี๋ยว นานาลี่ตัวอีเวนต์สิ ไม่ใช่นานาลี่นี้ <laughs> คิงนะฮะ ดีทาร์2ดาวตัวนี้ดีนะ แจกสเตลได้ ผมแนะนำให้ปั้น เออ รู้แล้วว่าตัวแกมันดี แหม เบิร์ดเล่ก็ดีนะ เบิร์ดเล่รู้สึกเพิ่มพลังโจมตีได้ปะ เออ เด้งไหม โอ้ ไม่
美しもの奇跡か。
โทโดเคียวชิโร่3 ดาวก็ดีครับ
奇跡を望むのか。
แต่ว่าหุ่นไม่ดีนะ <laughs> หุ่นถือว่าโลไทมากแล้วอะ โยชิดะ เออ เป็นตัวอีเวนต์ไหม
お兄様、私、
幸せになります。
ได้แล้ว ผมได้แล้ว yes yes กรีดมากไม่ได้ เดี๋ยวแม่ตื่น กรีดมากไม่ได้ ไหนดูดิ
これ、ウェディングドレスの衣装なんです。監督さんに私に花嫁役をやってほしいと着せられてしまって。
คือเกมนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าได้ตัว limit 1ตัวถือว่าคุ้มแล้ว เพราะว่าคุณสามารถเก็บเศษเอามาอัพได้ทีหลัง
私はあなたを。
โอเค ดูตัวดีฮะ3ดาว ตัวนี้ผมว่าต้องรอปรับ skill นะ skill ค่อนข้างใช้ไม่ได้ คีเอลก็ดี คีเอลดีนะ เป็นตัว2ดาวที่ดีในช่วงแรกของเกมเลย อาซาฮินะ ตัวนี้ตีแรง โอเค จริงๆผมจะหยุดก็ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่า ยังไงดีอะ เชอรี่ก็น่าเอานะ <laughs> เดี๋ยวจริงๆ โอเค สุ่มอีกครั้งพอนะ สุ่มอีกครั้งพอ เพราะว่า ถ้าสมมุติผมได้นานาลีซ้ำก็ถือว่า ผมก็จะเอามาอัพ80ได้อะไรแบบเนี้ย ไม่มีแล้ว โอเค เป็น
これでチェック。
เกลือครับ ไม่เป็นไร ถือว่ามาเป็นเศษแล้วกันมิเล่นะฮะ
モラトリアムできる。
อันนี้รีวาวนะครับ อ๋อ ตัวนีน่านะครับ โยชิดะ โควิส เป็นตัวเร่งของกลุ่มกองทัพบริเทเนียนะ
私はあなたを取りたい。
ดีท้ายแล้ว
そう、
กิลฟอร์ดเป็นตัวผลิตคอร์สกองทัพบริเทเนียนะ
私は姫様に選ばれた姫様を守るための騎士。
มันก็ดี แต่ว่า damage เบาไปนิดนึง ส่วนหุ่นก็โลไทยอย่างที่เห็น โอเค รูรุตไปเว่นะครับ รีบาว นีน่านะฮะ อันนี้ถือว่าผมสุ่มให้ทุกคนดูนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่า success ในระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับผมนะ ก็คือได้นานาลี่4ดาวนะครับ เชอรี่ผมมองว่าเดี๋ยว ถ้าผมได้ C2 กาเวนก็แซมแซมเหมือนกัน แต่ตัวเชอรี่จะดูโกงกว่านิดนึง แค่นั้นเอง โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ